มาแล้วครับผมนะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะแล้วก็ชาวคอเกมทุกคนฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับ channel Magister Game นะครับผมกับเกม INSIDE นะครับก็อันนี้ก็เป็นอ่าตอนที่สี่นะหรือ part ที่สี่นะครับผมใช่วะใช่ดิเออ part ที่สี่นะฮะ ก็เพิ่งตกลิฟต์มาเมื่อกี้จาก part ที่แล้ว แล้วก็โผล่มาอยู่ตรงนี้ครับผม โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันนะฮะ ผมว่ายิ่งยิ่งลึกยิ่งน่าสงสัยพอเข้ามาลึกแล้วก็แบบเริ่มมีอะไรให้ ดูเยอะอันนี้มีเชือกครับโอเคเห็นอยู่ ฝั่งนั้น มันน่าจะเป็นทางตันนะ มันตรงนี้มีคันโยกสีแดงอันนึงครับ เราไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง ปึ๊บ โอเคอันนี้กดค้างได้ ผมว่าจะทันไหมเนี่ย มันจะทันไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ทันแน่เลยว่ะเฮ้ย อ้อยอ๋อ <laughs> ตายโคตรทุเรศเลยกู โอเคเอาใหม่ โอ้ โอเคฮะ อืม ปึ๊บ โอเคไปต่อได้ฮะ <coughs> มาเมื่อกี้ตายเลยทำไม เราต้องดึงคันโยกอันนี้ เปิดไปปุ๊บผมว่าน่าจะทันอยู่นะ เพราะมันตูประตูก็ปิดค่อนข้าง ค่อนข้างช้านะโอเคได้ไปเลยทีนี้ ทันครับโอเค เออ ไอ้บ้าเมื่อกี้เริ่มมาก็ตาย ตายแบบ ตายแบบเง่าๆ แต่แบบไม่รู้ตัว ดำน้ำไปแล้วครับกูเจอไอ้ตัวพวกนั้นเลยมากเลย โอเคตรงนี้หนูว่าไม่มีอะไร ตรงนี้มีทางให้ขึ้นครับ เราต้องดำน้ำลงไปล่าง มันน่า อาจเจออะไรที่ นี่บันได ขึ้นได้ครับ โอเคมีอันนี้สองอันแล้วก็มีปุ่มแดงๆข้างบนอันหนึ่ง อ่าเรา บล็อกขึ้นตรงนี้ก่อนลองดูครับ ลองดูลองดูนี่ โอเคอันนี้ <coughs> โอ้มีความหมายอะไร ไม่น่ามีอะไรครับ เราขึ้นมานี้ก่อนกัน นะฮะ เอ่อ มีปุ่มแดงหนึ่งเราลองไปกดปุ่มแดงนั้นก่อน ฮึบ โอเค กดไปมีอะไร อ๋อ ดูกันนะ ผมว่า โอ้ยเจ็บไหมนะ เอ่อ โอเค ผมรู้แล้ว เอ่อ เอ่อ ขึ้นนี้ โอเค ลองดูนะฮะ ผมว่าตอนนี้ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา อ่า คราวนี้ โอเค เอาใหม่ เราต้องขึ้น อ่า อืม ผมว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าใช่นะ น่าใช่ น่าใช่ โอเค ไปต่อ ข้างบนมีชั้นบนอีก ฮึบ ถึงไหม ถึงไหม ถึง อัจฉริยะจริงๆ ตรงนี้มี ตรงนี้น่าตันครับ โอเค ตัน แปลว่าเราต้องลงไปล่างแล้วแหละ ข้างล่างเป็นน้ำ อุ้ย ชิบหาย อย่านะ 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 ไอตัวที่เจอใน part ที่สอง ไอตัวใต้น้ำเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จะตาย จะตาย เดี๋ยว จะตาย เดี๋ยว เออ ไม่ อย่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ลองมาดูก่อน โอเค อันนี้ เราไงฮะ ตันฮะ รีบดำแล้ว รีบดำแล้วขึ้นไป มันตามผมแน่นอน มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว เอ้ย เชือก เชือก เยอะแยะ โอ๊ย เกือบ <laughs> ตรงนี้ ตรงนี้มีเชือกครับ ผมไม่รู้ไปได้ไหม แล้วคาน โอ้ ไม่น่าโดดถึง เอางี้ ตรงนี้ไม่น่าได้ โอเค โยกไปก้นใหม่ หนึ่ง สอง ผมต้องไม่ถึงแน่เลย ต้องตกน้ำอีกรอบ ผมเจอเชือกแล้ว ไป ขึ้นไป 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 ไป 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 โอเค ตรงนี้บันไดฮะ อ่ะ ตามขึ้นไปก่อน แล้วทำไมมันต้องมาตามล่าเราด้วยเนี่ย แล้วยังสงสัยอยู่เลย โอเค ถือว่า โอ้เชด ให้เราโดดลงไปเหรอ ต้องไปอย่างนั้นฮะ ไม่มีทางไปแล้ว โอเค ไป ฮึบ อ๋อนี่ไงอย่าอย่านะ อย่าอยู่ไหนอยู่อย่า อย่าอ๋ออย่าอ๋อ มันต้องมีหวาดเสียวอย่างนี้ตลอด เดี๋ยวนะ เอ่อ เอ่อตรงนั้นไม่ทางขึ้นไม่รู้ขึ้นได้ป่ะลองไปดูครับ อีกแล้ว อีกแล้ว อยู่ไหน อย่า โอเค อ่ากดปุ่มมีอะไรเอ้า what ฝั่งนู้นเดี๋ยวก่อนพาเราฝั่งนี้ตันฮะ ฮะ ขอคิดก่อนนะฮะเอ่อ โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้ เออ มาอีกแล้วโอ้ยได้ปุ่มปุ่มแรกไม่ทันแล้วเออ เห็นช้าไป ผมเจอปุ่มแดงแล้วโอเคเอาใหม่ หรือว่าเราต้องล่อ ผมขอดูก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้จังหวะมันแกไม่ทันมากเลย ต้องล่อครับโอเคต้องล่อ ต้องล่อต้องล่อ โอเคเราต้องล่อ ตรงนี้ให้ไวครับตรงนี้ให้ไว ตรงนี้ไวตรงนี้ไวไวทันไหมทันอยู่เอื้อจะตาย จะตายอู้เกือบตาย โอ้ย โอ้ยทำไมต้องลุ้นเลยขนาดนี้นะ โอเค เออจะพังไหมเนี่ย เราไปนู้นครับ ในใต้น้ำมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะผมว่านะ โอ้โอ้ยโอ้ยจะพังโอ้ยโอ้ย เอ่ม มีตู้บานใหญ่อันนึง นะครับ เราต้องเปิด ทำไมเปิดไป ตกน้ำอีกแล้วครับท่านมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันจะอะไรนักหนา อ่าตรงนี้เปิดได้ มันน่าจะเป็นใต้น้ำเหมือนเดิมแหละผมว่า เพราะฝั่งนี้ก็ไม่น่ามีอะไรฮะ ไม่มีอะไรจริงด้วยตันโอเค ปุ่มแดง โอ้ยโอ้ยอย่า อย่าอย่าอย่าไม่ทันครับเออ ขอคิดก่อน รู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมต้องลงไปเปิดเปิดประตูก่อนแล้วกลับขึ้นมาใหม่ มา โอเคน่าทันอยู่ถ้ากลับขึ้นมาใหม่ โอเคคราวนี้กลับขึ้นมาใหม่ โอเค คราวนี้ผมล่อมันมานี่ อ่าอ่าผมล่อมันมานี่ มานี่เจ้าเจ้าเจ้านางเงือก เจ้าเงือก ล่อมานี่ล่อมานี่มามา มา มาโอเคพอแล้วพอแล้วแล้วเอ้ยพอแล้วเกือบจะเลยกันไปแล้ว เออเพราะว่ามันจะอยู่เฉยๆครับถ้าไม่มีอะไรลงไปใต้น้ำอ่ะ มันก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เรากลับมาที่เดิม ผมทันไหมทันไหมเออทันทันโอเคทัน โอ้ยสำลักน้ำ โอ้ย ถือว่าโอเค อ่าฮะตรงนี้ มีเชือกครับมีโซ่โซ่ไม่ใช่เชือกโซ่ โอ้ยเฮ้ยชิบหาย อย่าอย่าทำอะไรทำอะไรอย่าอย่า อย่าอย่า อะไรอะทำไงผมทำไงอะโอ้ย มันทำไงอะมันทำไงไม่อย่ายุ่ง อะไรอะผมผมขยับไม่ได้ผมกดอะไรไม่ได้เลยอะ ตายไหม สำลักตายครับอย่าทำอย่างนี้ เอออ๋อ what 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 happened ฮะ มันพาผม จมมาตรงก้น มันคือทะเลหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่ะมันคือทะเลอะไรอ่ะ เอ้ยมีแสง เฮ้ย เฮ้ย หมายความว่าไง หมายความว่าไง อืม อ๋อ ตอนนี้ โอ้โห ผมว่ามันน่าจะเป็นทะเลแหละ นะ เออ มีปลา โอ้โห เออ ตอนนี้เริ่มลงไม้เลยครับ ลึกมาก ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันสื่อความหมายว่าอะไรนะ เอ่อ ตอนนี้มีแสง มีแสง มีปะ แสงอะไรไม่รู้ ตอนนี้อยู่ก้นทะเลนะครับ อืม อยู่ก้นทะเลแล้ว โอ๊ย อ้าว อยู่ดีก็มีชีวิต อะไร ไว้ขึ้นไป ไว้ขึ้นไป เจ้าหนู โอ๊ย มันลึกมากเลยอะครับ แล้วทำไงอะ เอ้า ที่นี่ที่ไหน แล้วทำไมเรา เราสามารถกั้นหายใจได้นาน ได้นานแล้วอะ ไม่สำลักแล้ว ตอนนี้ที่กั้นหายใจเราไม่สำลักแล้ว ปกติมันต้องสำลักนะ ถ้าอยู่นานขนาดเนี้ย มีปลาตามมาด้วย เจ้าปลา เจ้าปลาน้อย เหมือนลูกเจี๊ยบที่ผ่านมาฮะ โอ้โห เหมือนลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบที่เราที่ตามเรามา อันนี้ขึ้นมานะ ไม่ได้ครับ ไปเลย เพราะตอนนี้เหมือนว่า เราจะ ดำน้ำได้นานขึ้นมากๆเลย หรือว่าเป็นเพราะไอ้เครื่อง ไอ้เครื่องนั้นที่ ที่มันติดกับตัวเราอะ ที่มันเอาไปติดกับตรงหัวใจเราอะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้เราเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ตรงนี้ตันครับ โอ้โห มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ โอเค ตรงนี้มี ประตู ประตูเปิดครับ อ๋อย มันเข้าได้ไหม มันต้าน มันต้าน โอเค เข้าได้อยู่ ตรงนี้มีแดงครับ ทำอะไรได้ โอ้ย จับไว้ จับไว้ก่อน โอเคครับ ไปต่อ อ๋อ มันจะปั่น เหมือนว่ามันจะปั่นทุกๆ โอเค คราวนี้เราต้องจับ จับไว้ จับไว้ จะปั่นอีกทีนึงแล้วปั่นจับไว้ โอ๊ย อะไรอ่ะ โอ๊ย โอเค ขึ้นไปบนต่อ ผมว่าที่เราดำน้ำได้นานขึ้นเพราะว่าไอ้เครื่องที่มันปักให้เราอะฮะ คราวนี้มันจะตกลงมันจะช่วยเราหรือมันจะฆ่าเรากันแน่ อันนี้ <laughs> อะไรกันแน่ นี่ก็สบายดิดำน้ำไม่นานขึ้นก็สบายดิมีปลาตายเป็นปลาตายเป็นเบือเลยอะ หล่นจากด้านบนฮะ โอ้โหอันนี้คืออะไรโอ้ โอ้ลืมดูแสง <laughs> What the fuck ลืมดูแสงโอเคไหม เออโอเค ผมไม่ได้สังเกต มาเพลินๆคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย นะฮะ เนี่ย โอ้ย อ๋อผมรู้แล้ว โอเครอมันผ่านก่อนเราผ่านไปอีกรอบหนึ่งอะ เอาใหม่ฮะเราผ่านไปอีกรอบหนึ่ง ผ่านอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เราวิ่งตามแสงไปเลย วิ่งตามแสงไปวิ่งตามแสงเลย โอเคพอละ ผมเข้าใจแล้ว โอ้โหโหมันฉิวเฉียดมากเลยว่ะ มันฉิวเฉียดมากเลยว่ะมันฉิวเฉียดมากเลยว่ะ อ่าฮะ เราวิ่งตามแสงไป เอ้ยเอ้า โอเคพอพอ โอ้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 ยมันฉิวเฉียดมาก โอ้ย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 โอเค โอ้ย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  โอ้ โอเคเริ่มเข้าใกล้เรื่อยครับเริ่มดีขึ้นเรื่อย เริ่มเริ่มเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยแล้ว เฮ้ยอย่ากดผิดชิบหายแล้วกดผิดโอ้ย ดันผิดทางเดี๋ยวก่อน โอเค อ๋อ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  โอเคอย่างงี้นี่นี่ มันเริ่มเล็กลงอ่ะโอ้ย ยากขึ้นครับยากขึ้นครับ โอเค โอ้ยอ๋อ พอแล้ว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 เดี๋ยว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 ผมว่าน่าจะขึ้นทันนะ ผมว่าน่าจะขึ้นทันอยู่นะ ทีนี้พอแล้วมั้ง ขึ้นทันไหมขึ้นทันไหม ทันอยู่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  ไม่ทันแล้วครับ แปลว่าเราต้องปีนขึ้นนี่เอาใหม่ ผมคิดว่าน่าปีนได้ อ๋อ โอเคให้มันไปฝั่งนู้นดีกว่าอีกรอบหนึ่ง เพราะฝั่งฝั่งนี้ระยะมันใกล้โอเค โอเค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  โอเคพอแล้ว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 เดี๋ยว อ๋อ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  อ๋ออ๋อ ประมาณนี้น่าได้อยู่ประมาณนี้รอดอยู่ พอแล้ว พอแล้ว คราวนี้เราต้องปีน ปีนข้ามฝั่งนู้นปะ อ๋อโอเคงั้นผมขออีกขั้นแล้วกันนะ ผมกลัวมันไม่ถึง ขออีกขั้นแล้วกัน อ่าฮะสุดแล้ว นี่รอรอแสงมาก่อน นี่รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้ว โอเค อือฮึ อือฮึ จัดว่า perfect ตรงนี้เป็นเครื่องอะไรอ่ะเครื่องระบายน้ำเหรอ ข้างล่างครับข้างล่างมี ประตูที่เปิดอยู่ งั้นผมลงไปตรงนั้นเพราะ แม่นแค่ไหน แม่นแค่ไหนเจอไอ้ตัวนั้นไหม ตอนนี้เราเราดำน้ำได้นานขึ้นนะ ไม่มีการสำลักแล้ว นานขึ้นแล้ว ผมว่ามันเพราะไอ้เครื่องไอ้เครื่องที่มันปักเข้าหัวใจเราอะ โอเคอันนี้ไม่มีอะไร เครื่องปักหัวใจเรา ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ อืมหรือว่าไม่มีอะไรลองขึ้นดูข้างบนก่อนแล้วกัน อ่าตรงนี้อ้าวอ๋อมันแค่เป็นการแบบพอเราโดดมามันประมาณว่า เป็นการรองรับเราอะ เพื่อไม่ให้เราตาย ตรงนี้เราเหมือนว่าโอ้โอ้โห what อุ้ยข้างบนมี มีมนุษย์ครับมีคนหรือไอตัวไอตัวเงือกเงือกเปล่าไม่แน่ใจ คนนี้จะพาเราขึ้นไปไหน โอเคตันแค่นี้ อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะโอ๊ย ข้างล่าง โอเคงั้นเปิดไปก่อนแล้วกันเปิดไปก่อนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมดูฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ ตรงนี้มีน้ำครับ เหมือนว่าไอตัวไอตัวนางเงือกนั้นมันมันไม่มาหาเราแล้วนะ โอเคเปิดได้ เอ่อ ตรงทางนี้อ๋อ โอเคเป็นทางเชื่อมต่อด้านบนครับโอเคโอเค อ๋อเป็นทางเชื่อมต่อด้านบน เอ่อ นี่เราก็กลับไปทางที่เดิมก่อน เจ้าหนูน้อย เอ็งนี่มันทรหดจริงๆ ทางนี้ปิดประตูครับสวิตช์นี้คือปิดประตูตรงนั้นตรงหลังคา ตรงนี้ ผมลองลองลองไปดูแล้วกัน โอ้ยเจ็บ อืม เหมือนเรือดูเหมือนเรือมากเลย อ่า ผมว่าต้องกดไม้นั่นหล่นลงมาแน่นอน อ่า ไม่ความหมายอะไรวะ แป๊บนึงนะ ฮะเดี๋ยวนะ อ่า โอ้ พังเลยอ่ะ เดี๋ยว แล้วไง แล้วผมต้องทำไงอ่ะ เดี๋ยว ไปนู่นเลยอ่ะ ประเด็นคือ ลากขึ้นไม่ได้ ถ้าลองเอา ให้มันพุ่งขึ้นไปเองได้เหรอวะลองให้มันพุ่งขึ้นไปเองแล้วกัน เอามา ได้ไหม เฮ้ย ได้เฉย <laughs> ได้เฉย โอเค ไป ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เหรอ โอเค เราไปสาม เอาไหม ได้ดิ ไป เอ้ย ไม่โต the fuck โอเค ผมลืมนึกไปว่าทำไม เตรียมปิดเลย เตรียมปิดเลย ไป เออ ขอนี้แหละ แล้วก็กลับไปที่เดิมครับ แล้วก็ดำน้ำขึ้นไปข้างบน สบายแล้ว ตอนนี้กูเป็นปลาแล้ว ดำน้ำได้นานขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ดึงไป โอเค อ๋อ โอเคครับ ถือว่า perfect จัดว่า perfect ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้แหละ คือทำไง ผมขอคิดก่อน มันต้อง ผมลองดูนะ ผมลองก่อนนะฮะ ลองเชิงก่อน เอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะ อ่า ดึงขึ้นนี้ เอานี้ลากมานี้ ขึ้นนี้ ดึงต่อ อ่าฮะ โอ้ อัจฉริยะ รู้สึกกลัวตัวเองมากครับ รู้สึกกลัวความฉลาดของตัวเองสุดๆตัวนี้ กลัวว่ามันจะแว้งทำลายตัวเองมากๆเลยนาทีนี้นะฮะ <sighs> Genius จริงกูเลย Genius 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 ไปไหนต่ออ่ะไม่ไง ดำน้ำได้เป็นชั่วโมงเท่านี้ เปรียบเสมือนว่าเป็นปลาตัวหนึ่งนะ ดึงมา โอเค What เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นได้ไหม ไม่ได้ฮะ แปลว่าไอ้ที่ดึงมานั่นคือต้องมีต้องมีส่วนทำอะไรแน่นอนมันตกไปแล้วอะ และผู้คนคนนี้มันคืออะไรอะ เหมือนหุ่นยนต์ปะ โอ้ตายไหมตาย <sighs> ตายนะฮะ โอ้ยมันมีสองฝั่ง โอเค ผมหยิบไม่ได้ผมจับไม่ได้อะผมจับไม่ได้อะเราดูฝั่งหนึ่ง มีสองฝั่งค่ะ ไอ้ตรงตรงกลางคือประตูใหญ่ น่าใช่นะเดี๋ยวลองดึงดู อ่าเห็นไหมมีสองฝั่งโอ้ยบ้าให้ตายฟรีอันนึง โอเคดำไปครับเจ้าหนูน้อย โอเค อ่า อ่า ตอนนี้เราก็โผล่มาจากอีกที่หนึ่งฮะ มันคืออะไรไม่รู้มันใหญ่มากเลยอะ สถานที่มันใหญ่มากเลยอะ โอเค ขึ้นไปต่อครับ อ่าฮะ ตรงนี้เป็นคน โอ้ยเยอะเลย ต้องถูกควบคุมแน่เลย ลองมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อืม เสียงใครไออ่ะใครจะอ้วกวะเนี่ย อ๋อ อ๋อโดดมาด้วยโดดมาด้วย ลองดูฝั่งขวาก่อนแล้วกันครับ ฝั่งขวามีอะไรไหม โอ้มีผู้คนควบคุมอยู่บนครับ อันนี้มีเครื่อง อ๋อ โอเค อ่าโอเคครับวันนี้เราก็สำรวจดูแล้วนะ มา ก็โอ้โหนี่ก็อัดอัดเป็นหลายนาทีกันนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะยาวมากเกินไปนะเหมือนเดิมนะโอเคครับก็เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะเพื่อรับชมในตอนต่อไปนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนจะชอบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ฮะ Magister Game ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ see you ครับ